เมื่อศีลเรียบร้อยดีงามแล้ว จิตใจก็ไม่หวั่นไหว คิดไปในทางชั่วทางเสียต่างๆ เลยเกิดมีจิตก็ตั้งมั่น เราจะบริกรรมทำสมาธิก็รวมได้ สะดวกสบาย สมาธิคือความตั้งมั่นของใจ ความรวมของใจ ใครที่ยังไม่เคยเป็นเคยเห็น ได้ยินแต่ชื่อ ก็พึงทำเอา ไม่ใช่คนอื่นจะมาทำให้ กำหนดใจให้สงบ มาลงมารวมมันเป็นอย่างไร ความฟุ้งปรุงของเรา เคยฟุ้ง เคยปรุงอยู่ตลอดเวลา เมื่อมันรวมลงไป มันเป็นอย่างไรเราก็ทราบ เหมือนอาหารที่เราไม่เคยรับประทาน รสมันเป็นอย่างไร พอไปถึงปากถึงลิ้นของเราเท่านั้น ก็ทราบว่า รสนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้